สวัสดีค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ กลับมาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านเหมือนเดิมค่ะ EP นี้เป็น EP ที่ 202 แล้วนะคะคุณท่านจำ EP กันให้ดีๆนะคะ คุณท่านกำลังรับชมใน EP ที่ 202 กันค่ะ วันนี้นะคะเป็น EP พิเศษเลยนะท่านหนูจองวัตถุมงคลหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญากันในวันนี้ค่ะ หากวันนี้นะคะท่านใดนะคะ จององค์ไหนทันปิดองค์ไหนทันหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ มีหลายรายการเลยนะคะท่านใดที่ยังไม่มีเก็บรุ่นไหนนะคะ วันนี้มาพิจารณาไปพร้อมๆกันค่ะท่านเดี๋ยวหนูจะลงกล้องให้ชมกันชัดๆนะคะ ทีละเหรียญนะคะ ให้คุณท่านเห็นเส้น เห็นตำหนิลายเส้นคมๆแต่ละเหรียญกันค่ะ จะได้ตัดสินใจกันนะคะ ปิดให้ไวให้ทันกันนะท่านได้มาแบ่งปันไม่เยอะนะคะ หลายท่านเก็บกันแล้วไม่ยอมปล่อยแล้วนะคะ ในอนาคตราคาไปไกลแน่นอนค่ะ วัตถุมงคลนะคะ ยอดนิยมนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะท่านหลวงปู่ศิลานะคะ สนใจองค์ไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนเลยนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 6 รายการที่ 7 รายการที่ 8 นะคะหรือจะเป็นรายการที่ 11 รุ่นนารายจากรายการที่ 2 รุ่นดวงดีนะคะ รายการที่3ของท่านเป็นรุ่นกฐินนะคะ รุ่นแรกนะคะ วัดโพสีสะอาดจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยค่ะ เบอร์โทรเดี๋ยวหนูจะเขียนไว้ให้ใต้คลิปอีกทีนะคะท่านเบอร์ 089 192 7153 ค่ะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะคะท่าน ปิดให้ทันกันนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มกันที่รายการแรกกันค่ะ วันนี้นะคะคุณท่านหนูขอเปิดด้วยนะคะ รูปภาพนะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ บานนี้นะคะ หนูได้แบ่งปันมานะคะท่าน นี่ค่ะ ท่านใดที่สนใจศรัทธานะคะ เป็นกรอบรูปบานใหญ่ของท่าน เป็นกรอบเลี่ยมไม้นะคะ สังเกตนะท่านมีรอยจานนะคะ ชัดเจนนะคะ เป็นจานมือค่ะ ล้านรวยรวยล้านเลยนะคะ นี่ค่ะท่านหากันได้ยากนะคะ รูปภาพกรอบรูปสวยๆค่ะ มีลายเซ็นนะคะ ชื่อหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ เป็นจานมือของท่านสวยงดงามเลยนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ รายการนี้นะคะท่านใดสนใจนะคะ หนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะคะ ที่ 1,200 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 1,200 บาทนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ เป็นกรอบรูปบานใหญ่หนูอาจจะลงกล้องไม่ถนัดนะคะท่านนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ สามารถแขวนได้หรือคุณท่านจะตั้งโต๊ะได้เลยนะคะ มีรอยจานชัดๆเลยนะคะ อักขระรวยล้านล้านรวยนะคะท่านนี่ค่ะ เป็นจานมือนะคะ 1,200 บาทเท่านั้นค่ะ ขออนุญาตวางสักครู่นะคะ ถัดมานะคะท่านมาเริ่มกันที่รายการที่1กันค่ะ วันนี้นะคะหนูขอเปิดด้วยนะคะเป็นรุ่นรวยทันใจนะคะท่าน เหรียญเสมารวยทันใจหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ องค์นี้ได้มาพร้อมกล่องเลยนะท่านวันนี้หนูจองมาได้อย่างไรขอแบ่งปันให้กับคุณท่านในสภาพองค์สวยสมบูรณ์ 100% ได้รับพร้อมกล่องเดิมค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะบางรุ่นบางรายการหนูก็เก็บไว้แล้วนะคะท่านไม่แบ่งปันแล้วนะคะ วันนี้นะคะท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันด้วยค่ะ นี่ค่ะรุ่นรวยทันใจพร้อมกล่องเลยนะคะท่านเหรียญสวยหน้าเหรียญคมชัดนะคะรายการนี้ขอแบ่งปันที่700บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน700บาทเท่านั้นนะคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตนำออกมาให้กับคุณท่านได้ชมกันชัดๆนะคะ นี่ค่ะรุ่นรวยทันใจนะคะอย่าหลายท่านนะคะท่านยังไม่มีเก็บนะคะรุ่นนี้นะคะชื่อดีชื่อมงคลนะคะควรมีเก็บสะสมไว้นะคะท่านไม่ควรพลาดค่ะมาดูหน้าเหรียญกันนะคะท่านเห็นเป็นเม็ดกลมๆเลยนะคะท่าน ตรงดวงตาท่านนะคะหยดน้ำชัดเจนค่ะจมูกสั่นนะคะเส้นคมค่ะท่าน พิจารณากันได้เลยนะคะท่านใดศรัทธาสนใจนะคะ แบ่งปันเพียงแค่700บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ นี่ค่ะท่านด้านหลังนะคะรวยรวยล้านล้านนะคะ งดงามค่ะท่านองค์ผิวพระนะคะผิวพระเดิมๆค่ะ องค์สวยสมบูรณ์เลยนะคะพอพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะสามารถนำไปเลี่ยมกันได้นะคะแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นค่ะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่2ค่ะ รายการที่2รายการนี้นะคะเป็นรุ่นเหนือดวงนะคะท่าน รุ่นเหนือดวงอายุวัฒนมงคล75ปีนะคะท่าน รุ่นนี้นะคะหนูได้แบ่งปันมาพร้อมกล่องนะคะท่านวันนี้รีบนำมาไลฟ์สดให้กับคุณท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญากันเลยนะคะ รุ่นเหนือดวงนะคะ องค์นี้นะคะท่านเป็นเนื้อทองฝาบาทนะคะต่อโค้ดศิลา9โค้ดนะคะพิเศษมากค่ะท่านมาพร้อมกล่องแดงกำมะหยี่แบบนี้นะคะท่านดูในกล่องตรงนี้ค่ะอักขระไว้ชัดเจนนะคะรุ่นเหนือดวงค่ะ ท่านใดปิดทันจองทันนะคะหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะขอแบ่งปันนะคะที่700บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน700บาทนะคะ รุ่นนี้นะคะ ต่อโค้ด9โค้ดนะคะท่านโค้ดเป็นโค้ดศิลา9โค้ดนะคะ รุ่นเหนือดวงค่ะ นี่ค่ะหารับชมกันได้ยากนะท่านหาองค์สวยๆแบบนี้ได้ยากค่ะ นี่ค่ะใบหน้าท่านคมชัดนะคะดวงตานะคะโค้ดศิลาค่ะ 700 บาทเท่านั้นเลยนะคะ ปี 2562 นะคะท่าน สวยงดงามมากค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 รายการนี้นะคะ เป็นรุ่นพญาพาลีนะคะ เหรียญไหว้ครูปี 67 ค่ะพญาพาลีรุ่นนี้ก็เป็นที่นิยมนะคะท่านหนูได้มาพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะ ท่านใดสนใจศรัทธานะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญเนื้อทองแดงรมดำนะคะท่านหน้ากากทองค่ะ ท่านดูใบหน้าท่านนะคะ คมชัดเลยนะคะ ไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนนะคะ เหรียญสภาพสวยของท่าน นี่ค่ะ ดูลูกประคำนะคะ ชัดเจนเลยนะคะ สวยงดงามค่ะ ไม่อยากให้คุณท่านพลาดนะคะ จองมาได้ไม่เยอะนะคะคุณท่านแบ่งปัน เพียงแค่ไม่เยอะนะคะ วันนี้นะคะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนนะคะเหรียญไหนปิดแล้วหนูก็จะเรียนคุณท่านตามตรงนะคะ ว่ามีท่านก่อนหน้านี้รับไปบูชาเรียบร้อยแล้วค่ะ ลองโทรเข้ามาสอบถามกันก่อนได้ค่ะท่านองค์ไหนอยู่รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดให้ค่ะ นี่ค่ะหลายท่านนะคะพลาดกันนะคะ วันนี้ขอแบ่งปันนะคะ รุ่นนี้ที่700 บาทเท่านั้นค่ะ700 บาทเท่านั้นนะคะ รุ่นพญาพาลีนะคะ สวยงดงามค่ะท่าน บารมีหลวงปู่นะคะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะค่ะ หลายท่านนะคะ เก็บกันแล้วนะคะ ไม่ยอมปล่อยแล้วนะคะ องค์นี้700 บาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 รายการนี้เป็นเหรียญเสมารุ่นสมปรารถนาหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ วัดโพสีสะอาดอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ รุ่นสมปรารถนาค่ะท่าน ท่านใดศรัทธาสนใจรุ่นไหนนะคะ ให้ทันกันเลยนะคะ วันนี้นะคะ ถ่ายจากกล้องสดให้ชมทุกองค์ของท่านเดินทางมาเป็น200 กว่า EP แล้วนะคะ ไม่มีปัญหาค่ะ นี่ค่ะ เข้ามารับชมกันได้ทุกวันเลยนะคะ นี่ค่ะ ใบหน้าท่านคมชัดนะคะ ท่านจะได้ตัดสินใจกันนะคะ ให้ชมหน้าเหรียญกันชัดๆค่ะ รุ่นนี้สมปรารถนาวันนี้ขอแบ่งปันนะคะ ที่600 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน องค์นี้นะคะ600 บาทเท่านั้นค่ะ รวยหมื่นล้านรุ่นสมปรารถนานะคะ600 บาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ทันกันนะคะท่าน ไม่อยากให้พลาดกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญเจริญพรบนร่วมสร้างกุฏินะคะ รุ่งสีเงินรวยรวยนะคะ มาพร้อมกล่องดำแบบนี้ค่ะท่าน หน้ากล่องนะคะ ท่านอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะ เหรียญเจริญพรบนค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ นี่ค่ะท่าน เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะคะ องค์นี้นะคะ นี่ค่ะ ทองแดงผิวไฟนะคะ เหรียญเจริญพรบนนะคะท่าน รายการนี้หนูขอแบ่งปันนะคะที่700บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ700บาทเท่านั้นนะคะท่าน นี่ค่ะขออนุญาตให้ชมกันชัดๆนะคะ เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะคะท่าน หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทอักขระตัวอักษรชัดเจนนะคะท่านดูใบหน้าท่านค่ะ คมชัดนะคะลายเส้นตรงหน้าผากเรียงกันเลยนะคะ เจริญพรบนนะคะแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นค่ะท่าน มาพร้อมกล่องเดิมเลยนะคะ เมตตามหานิยมนะคะรายการนี้นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่6ค่ะ รายการที่6รายการนี้เป็นรุ่นบารมีสิริจันโทปั๊มเงินปั๊มทองนะคะหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทพิธีเสาห้านะคะท่านเหรียญปั๊มเงินปั๊มทองเนื้อทองแดงลมดำหน้ากากทองค่ะ นี่ค่ะท่านเหรียญสวยมากเลยนะคะ เหรียญเก่าเดิมตามสภาพเลยนะคะท่าน ปี64นะคะเหรียญนี้นะคะ นี่ค่ะหน้ากากทองหลวงปู่มหาศิลานะคะ ดวงตาท่านนะคะท่านเป็นที่ประจักษ์ว่างดงามเลยนะคะเป็นเม็ดหยดน้ำกลมๆอยู่ในดวงตาเห็นชัดเจนค่ะ เส้นคมกริบเลยนะคะพิจารณากันได้ง่ายเลยนะคะไม่ควรพลาดค่ะขอแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นค่ะท่าน องค์นี้นะคะ700บาทเท่านั้นเลยนะคะ นี่ค่ะเหรียญบารมีท่านนะคะ งดงามค่ะลงยันอักขระไว้ชัดเจนนะคะมาพร้อมกล่องเดิมทุกรายการค่ะ ได้มาพร้อมกล่องเดิมนะคะจองให้ทันปิดให้ทันกันนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่7ค่ะ รายการที่7รายการนี้นะคะเป็นรุ่นเหรียญเหนือดวงอายุวัฒนมงคลนะคะ80ปีค่ะท่านเป็นเหนือดวงศอกนะคะ ปี67นะคะท่านมาพร้อมกล่องค่ะ เดี๋ยวเรามารับชมเหรียญไปพร้อมๆกันนะคะท่านอย่าเพิ่งไปไหนนะคะมารับชมหน้าเหรียญเส้นตำหนิ ชัดๆไปพร้อมๆกันค่ะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะรายการนี้นะคะ นี่ค่ะเป็นเนื้อเงินฝาบาทนะคะท่าน องค์นี้นะคะต่อโค้ดนำฤกษ์นะคะ รุ่นเหนือดวงนะคะท่านสวยมากเลยนะคะท่านดูลายเส้นคมๆค่ะ นี่ค่ะ ลายเส้น คมกริบเลยนะคะท่านตัดกันนะคะเส้นสายฝนวิ่งนะคะ งดงามมากเลยนะท่านไม่ควรพลาดนะคะเหรียญสภาพผิวสวยค่ะท่าน งดงามเลยนะคะถ่ายจากกล้องสดค่ะต่อโค้ดนำฤกษ์นะคะรุ่นเหนือดวงค่ะ รายการนี้ขอแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นค่ะท่าน700บาทพร้อมส่งนะคะปี67นะคะ วัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวง 80 ปีนะคะ หน้าเหรียญท่านคมชัดเลยนะคะ รายการนี้นะคะ นี่ค่ะ ขอแบ่งปันนะคะ 700 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 รายการนี้เป็นรุ่นเหนือดวง 2 เหมือนกันนะคะ อายุวัฒนมงคล 80 ปีค่ะท่าน มารับชมเหรียญไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ได้รับพร้อมกล่องเดิมๆค่ะ นี่ค่ะท่าน เหรียญนี้นะคะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะคะท่านองค์นี้นะคะ ปิดให้ทันกันเลยนะคะ รุ่นเหนือดวงนะคะ นี่ค่ะ ดวงใครดวงมันเลยนะคะท่านท่านใดจะได้องค์ไหนไปนะคะ หนูจองมาทันเพียงแค่ 2-3 องค์เท่านั้นนะคะ ไปลุ้นหมายเลขโค้ดกันนะคะท่านว่าจะได้องค์ไหนนะคะเหรียญสวยคมชัดทุกองค์ของท่านได้มาพร้อมกันนะคะ 2-3 เหรียญนะคะ นี่ค่ะปิดให้ทันกันค่ะ เนื้อทองแดงผิวไฟนะคะ หน้าเหรียญท่านคมชัดค่ะ แบ่งปันนะคะที่700 บาทเท่านั้นค่ะท่าน700 บาทเท่ากันนะคะ จัดส่งฟรีครบทุกบ้านค่ะ หากท่านใดกดติดตามช่องปัญญานะคะ จัดส่งฟรีไปเลยค่ะ ปี 67 นะคะ เส้นสายฝนวิ่งคมๆชัดๆค่ะ เหรียญสวยนะคะท่าน 700 บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 9 นะคะ รายการที่ 9 รายการนี้เป็นรุ่นเหนือดวงนะคะท่านหลวงปู่มหาศิลานะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นแรกนะคะ เป็นปี 62 รุ่นแรกค่ะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะท่าน นี่ค่ะ องค์นี้เป็นรุ่นแรกนะคะ รุ่นแรกก็สวยไม่แพ้กันนะคะ เนื้อเงินฝาบาทหน้ากากทองของท่าน นี่ค่ะ หน้ากากทองนะคะ เส้นคมๆวิ่งแบบนี้เลยนะท่านหลวงปู่ศิลานะคะ รุ่นเหนือดวงค่ะ รุ่นแรกปี 62 ขอแบ่งปันที่700 บาทเท่านั้นค่ะท่าน 700 บาทเท่านั้นนะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ ลูกศิษย์ลูกหาท่านเยอะนะคะ ควรมีเก็บไว้นะคะท่านในอนาคตราคาวิ่งแน่นอนค่ะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 รายการนี้เป็นเหรียญเจริญพรล่างนะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ หน้ากล่องคุณท่านดูนะคะ อักขระท่านสวยนะคะ ชัดเจนนะคะ องค์นี้ขอแบ่งปันนะคะที่700บาทเท่านั้นค่ะท่าน700บาทนะคะเหรียญเจริญพรล่างค่ะ นี่ค่ะดวงหน้าท่านนะคะ หน้าท่านเต็มคมชัดเลยนะคะองค์นี้ต่อโค้ดหมายเลข195นะคะ195เลขสวยนะคะท่าน เหรียญเจริญพรล่างนะคะหลายท่านนะคะยังไม่มีรุ่นนี้เก็บนะคะท่าน ควรมีเก็บนะคะเจริญพรล่างนะคะ700บาทเท่านั้นค่ะเมตตามหานิยมของท่าน700บาทเท่านั้นเลยนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่11ค่ะ รายการที่11รายการนี้เป็นรุ่นนารายจักรนะคะท่านวันนี้หนูได้แบ่งปันมานะคะรุ่นนารายจักรนะคะ นี่ค่ะเพิ่งจองมาได้นะคะท่านหลวงปู่มหาศิลานะคะหลายท่านพลาดใน EP ก่อนๆค่ะวันนี้ขออนุญาตเปิดให้ชมกันเลยนะคะ สักครู่นะคะท่านรุ่นนารายจักรมาพร้อมกล่องเดิมๆค่ะ อยู่รับชมไปพร้อมๆกันนะคะท่านให้ครบทุกรายการเลยนะคะท่านจะได้ตัดสินใจกันนะคะ ท่านใดว่างเข้ามารับชมช่องปัญญากันได้ตลอดเลยค่ะท่าน นี่ค่ะขออนุญาตนะคะ รุ่นนารายจากรุ่นนี้นะคะเป็นหน้ากากเงินนะคะท่าน นี่ค่ะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทค่ะท่าน ใบหน้าท่านชัดนะคะหลายท่านกำลังตามหารุ่นนารายจักรกันอยู่นะคะ ขอแบ่งปันนะคะที่700บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน700บาทเท่านั้นนะคะรุ่นนารายจักรนะคะ นี่ค่ะด้านหลังเป็นกงจักรแบบนี้เลยนะคะท่านเหรียญสวยค่ะ ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ แบ่งปันนะคะ700บาทเท่านั้นค่ะท่าน เหรียญนี้นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่12ค่ะ รายการที่12รายการนี้เป็นรุ่นดวงดีนะคะไหว้ครูปี67รุ่นดวงดีค่ะ หากกล้องเบอร์อย่างไรต้องขออภัยคุณท่านด้วยนะคะ รุ่นดวงดีปี67นะคะ เหรียญนี้นะคะ เนื้อเงินฝาบาทนะคะท่านขออนุญาตให้ชมกันชัดๆค่ะ รุ่นดวงดีรายการนี้ขอแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นนะคะท่าน700บาทนะคะเหรียญดวงดีนะคะเป็นอีกรุ่นที่นิยมกันมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะใบหน้าท่านคมชัดนะคะ จมูกท่านนะคะหน้าเหรียญไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนค่ะท่าน700บาทเท่านั้นเลยค่ะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทด้านหลังเป็นพญานาคนะคะท่าน7เศียรนะคะ ต่อโค้ดหมายเลข858นะคะ รายการนี้นะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่13ค่ะ รายการที่13รายการนี้นะคะ เป็นรุ่นนะคะท่านรุ่นหนึ่งนะคะ ครบรอบ60ปีนะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะท่าน และพระครูสุชาญ พระถนอมนะคะ นี่ค่ะท่าน วัดโพธิ์ศรีสะอาดแกแปะนะคะ รุ่นนี้นะท่านไม่ค่อยเห็นกันนะคะ แต่ว่าก็เป็นเหรียญที่น่าเก็บไว้อีกรุ่นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ เหรียญวัตถุมงคลท่านนะคะ เป็นที่ยอดนิยมนะคะท่านมีหลายรุ่นกันนะคะ ควรมีเก็บกันค่ะ นี่ค่ะท่านถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ เหรียญนี้นะคะ จะเห็นใบหน้าท่านเต็มนะคะ ท่าน ยิ้มด้วยนะคะท่านรายการนี้นะคะ หน้าเหรียญท่านคมชัดค่ะ นี่ค่ะ เนื้อทองแดงผิวไฟนะคะ ดวงตานะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เป็นเหรียญที่ท่านยิ้มด้วยนะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะ ปิดให้ทันกันนะคะ ขอแบ่งปันที่700บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะท่าน700บาทเท่านั้นเลยค่ะ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยนะคะ ดวงตาคมชัดนะคะท่านเนื้อทองแดงผิวไฟนะคะ ควรมีเก็บไว้ค่ะ นี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นพระครูสุชาญหรือพระถนอมนะคะ ถัดมาค่ะมากันที่รายการที่14ค่ะ รายการที่14รายการนี้เป็นพระปิดตาพังพการหมื่นศิลานะคะ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทค่ะ เสก36วาระนะคะ วัดพระธาตุหมื่นหินอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะท่านรายการนี้นะคะ ขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะ นี่ค่ะท่าน เหรียญนี้นะคะ ปิดตาพังพการนะคะ สวยงดงามมากเลยนะท่านเล่นแสงมากเลยนะคะนี่ค่ะ ขอแบ่งปันที่700บาทพร้อมส่งเท่านั้นเลยค่ะ700บาทนะคะ ขออนุญาตวางสักครู่นะคะท่าน นี่ค่ะ700บาทเท่านั้นค่ะ ต่อโค้ดหมายเลข943นะคะ ปิดตาพังพการนะคะ เป็นที่นิยมกันนะท่านเส้นสายฝนวิ่งชัดๆแบบนี้เลยนะคะ นิ้วมือนิ้วเท้านะคะ ชัดเจนนะคะ ปิดตาพังพการค่ะ ด้านหลังเป็น12ราศีนะคะท่าน12ปีนักษัตริย์นะคะ นี่ค่ะ700บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่15ค่ะ รายการที่15รายการนี้นะคะ เป็นรุ่นโชคเหนือเมฆเหรียญยี่กอฮงนะคะศิลามหาเฮงเขาท่าน เป็นเหรียญแปดเหลี่ยมนะคะ มาพร้อมกล่องเดิมเขาท่านดูหน้ากล่องนะคะ ท่านอักขระไว้ชัดเจนเลยนะคะขออนุญาตเปิดให้ชมกันค่ะท่าน อนุญาตนะคะ ค่ะท่าน โชคเหนือเมฆนะคะ พระมหาศิลาสิริจันโทค่ะเป็นเหรียญลงยาสีแดงนะคะท่านหน้าเหรียญท่านชัดคมชัดค่ะขอให้โชคดีนะคะ เหรียญแปดเหลี่ยมนะคะลงยาสีแดงแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นค่ะท่าน700บาทเท่านั้นเลยนะคะ ให้ชมด้านหลังกันนะคะท่าน นี่ค่ะศิลามหาเฮงนะคะ700บาทเท่านั้นค่ะ ถัดมานะคะท่านมากันที่รายการที่16ค่ะ รายการที่16รายการนี้เป็นเหรียญโชคเหนือเมฆเหมือนกันนะคะแต่เป็นลงยาสีน้ำเงินนะคะท่านองค์นี้ก็สวยไม่แพ้กันนะคะเหรียญยี่กอฮงศิลามหาเฮงค่ะ ได้มาพร้อมกล่องเดิมนะคะ นี่ค่ะท่าน กล่องอาจจะเบลอร์นะคะ โชคเหนือเมฆนะคะเหรียญสวยค่ะท่าน นี่ค่ะท่านใดสนใจนะคะพระมหาศิลาสิริจันโทนะคะขอแบ่งปันที่700บาทเท่ากันค่ะท่าน700บาทพร้อมส่งค่ะ นี่ค่ะเหรียญยี่กอฮงนะคะศิลามหาเฮงค่ะ700บาทเท่านั้นค่ะท่าน ถัดมานะคะมากันที่รายการที่17ค่ะ รายการที่17รายการนี้นะคะเป็นรุ่นที่ท่านยืนนะคะรุ่นพระพุทธเจ้า10ชาตินะคะที่ระลึกกฐินรุ่นแรกหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะคะท่านรายการนี้นะคะมาพร้อมกล่องเดิมค่ะ นี่ค่ะรุ่นนี้ก็เป็นอีกรุ่นที่นิยมกันมากๆเลยนะคะท่านรุ่นที่ท่านยืนนะคะ หลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะคะเนื้อเงินฝาบาทนะคะท่าน ใบหน้าท่านคมชัดนะคะขอแบ่งปันที่700บาทเท่านั้นค่ะ700บาทพร้อมส่งค่ะท่าน สนใจหมายเลขไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็โทรศัพท์เข้ามาสอบถามกันได้เลยนะคะท่านใดมีไลน์แอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ นี่ค่ะท่าน เหรียญสวยมากเลยนะคะพระพุทธเจ้า10ชาติรุ่นนี้ต่อโค้ดหมายเลข247นะคะ247ค่ะท่านปิดให้ทันกันนะคะได้มาแบ่งปันไม่เยอะจองมาไม่ทันกันนะคะท่าน ได้มาแบ่งปันนะคะถัดมาค่ะมาที่รายการที่18ค่ะรายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะขอปิดท้ายด้วยรุ่นพระพุทธเจ้า10ชาตินะคะที่ระลึกกฐินรุ่นแรกค่ะ องค์นี้นะคะเป็นเนื้อทองแดงรมดำหน้ากากทองนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตนำออกมาจากกล่องให้ชมกันชัดๆนะคะท่าน นี่ค่ะ หน้ากากทองนะคะ เหรียญสวยนะคะท่าน ท่านใดสนใจองค์นี้แบ่งปันที่700 บาทเท่านั้นค่ะ700 บาทพร้อมส่งนะคะ อยากดูรูปภาพเพิ่มเติมองค์ไหนนะคะท่านสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะในคลิปวิดีโอนะคะคุณท่านก็จะถ่ายให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะ จัดส่งฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะท่านใดสนใจองค์ไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็โทรเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะขอบพระคุณมากๆค่ะคุณท่านไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องปัญญากันด้วยนะคะคุณท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ